สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบึนบึนกันที่ที่ไหนนะ นี่นี่นี่ Tree Top Walk Zip Line
อืม
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในดอยตุง
ดอยตุงครับ
ตรงครับ
ตรงนี้เป็นตัวเอ่อพระตำหนักดอยตุงนะเดี๋ยว ไป
ไม่มีอะไรครับ อยากเล่นเฉยๆ
อยากเล่นอารมณ์อยากเล่น
ค่าค่าบัตรนะครับร้อยห้าสิบนะครับ
คน
ต่อคนนะฮะ
ต่อคนนะอ้าวสิบสี่
ตอนนี้คือเขาจะเริ่มเล่นกันตอนสิบเอ็ดโมงยี่สิบ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบสี่เหลืออีกหกนาที
โอเค โอเค
แล้วเราก็จะเริ่มจากการเดินขึ้นสะพานตรงนี้ เดินไปเดินมาประมาณสองร้อยเมตรที่เขาว่านะฮะ
เราต้องเป็น number one
โอเค ไปเชิญ
แล้วก็พอครบสองร้อยเมตรปุ๊บเขาจะมี zipline ให้เรา
เข้าเลยทุกคน
โหนมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าโหนไปไหนเหมือนกัน
เข้าเลย
รอก่อนน้องชาย
ไม่ใช่เลยนะ แบตพ่อเหลืออยู่สิบหกเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
โอเคครับผม งั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคนะผม ตอนนี้เราก็
จะเดินมาทำไมอุตส่าห์ถอยมาแล้ว ก็เตะให้
ตอน ตอน ตอนนี้เราก็ได้ชุดไปแล้วฮะ
ตอนนี้แม็กได้ชุดว่ายน้ำกับพี่มิวได้ชุดว่ายน้ำคนละ ชุดแล้วนะครับต่อไป
ชุดว่ายน้ำของตุง
อุปกรณ์ safety zipline ครับคุณ
ก็คงจะ เหรอ
ชุดว่ายน้ำของตุง
อนุญาต
ถูกถูกพิษ ถูกพิษทั้งคู่
บิกินี่
อืม โอเค เดี๋ยวไปต่อกัน
ตุง
ครับ อยู่ข้างบนข้างบนนะครับ
หำตุง เอ้ย เราพ่ออะไรชุดว่ายน้ำป่ะนะ
ได้ครับ ของพ่อทูพีซ
โหหนัก
ลันลาละมึง
หนักเลยพ่อกลัวหนักเลย
อย่าเล่นระวังโดนหัวน้องดูข้างล่างด้วย
รับ อ่าฮะ
ถ้าหัวน้องทำใส่หัวน้อง
มาเดินแซงคิวกันนะครับแล้วก็ระหว่างเดิน
เข้าใจนะไหม
ฟังด้วย
ห้ามวิ่งห้ามกระโดดห้ามขย่มสะพานนะครับ สามารถถ่ายรูปได้ตลอดเส้นทางมีเวลาให้ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวด้านบนจะมีเจ้าหน้าที่นำไปด้วยหนึ่งคนนะครับ ผมไปถึงตรงร้อยเมตรสุดท้าย จะมีให้ตัดสินใจว่าจะโหนสลิงหรือว่าจะเดินต่อ จุดที่โหนสลิงรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมนะครับ ถ้าท่านไหนที่หนักเกินกว่านั้นหรือว่าไม่อยากโหนก็สามารถเดินออกตรงสะพานได้เลยนะครับผม
โอเค
เราจะมาทำไม
เดี๋ยวการใช้อุปกรณ์นะครับ
ตักไปเลย
เจ้าหน้าที่จะสอนด้านบนรอบหนึ่งนะครับผม
พร้อมลุย
มาเลยครับ ด้านนี้เลยบัตรเก็บไว้ด้าน
เราปิดท้ายเราปิดท้าย
เชิญครับ เดินเลยครับ
พ่อพ่อคนสุดท้ายนะพ่อต้องถ่าย
ได้ครับ ไปแล้วครับ
แม่ขอคนนำก่อนพี่
แม็กไปก่อน พอแม็กชอบวิ่งแซงกูรู้
ใช่
อย่าขยมสะพานนะเอง
ห้ามวิ่งห้ามกระโดดนะครับ
รู้ได้ไง ครับ
ห้ามกระโดดนะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอาแบบแน่นๆเลยครับ
หนึ่งนะครับ
พอดีผมมันอุ้ยเหลืองไปหน่อย
ต้องกินหมูกระทะเยอะๆนะครับ
โอ้คนนี้กินไม่ได้เลยครับ
กินไม่เป็นครับผมกินหมูนะครับ
น่าเสียดายจริงๆเลย โอเค ที่เรามาตรงนี้เพื่อ zipline เท่านั้นเพราะฉะนั้นห้ามพลาด zipline เดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยสอนอยู่
นะ อุปกรณ์ safety ค่อนข้างดีครับ ถือว่าดีเลยใช้ได้เลยครับ จะมีการคล้องสลิงก่อนขึ้นนะครับ
นี่ครับ
อ่ะพี่เขาจะให้ใส่สลิงนะครับอ่า
ไปด้วยนะคะ
ครับ
ครับ บึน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 
ขอบคุณครับ โอเค
เจอกันแม่ พบหน้า
เฮ้ย
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเจอกันเดี๋ยวสักพักเจอกัน อย่าเล่นอย่าเล่น
จะเล่นแม็กไม่เอา
อย่าเล่น ไอ้แม็กมึงมี
อุ้ยหมั่นไส้
ติดสะพานยังไงก็ต้อง
ไปแล้วครับ อ่าพี่เขาจะพาขึ้นไปทีละคนนะครับทีละคนนะครับ
แม็ก
ทีละคนนะครับ
อย่าทำอะไรเอง
แม็กพยายามฟังพี่เขานะลูกอย่ามั่วเด็ดขาด เล่นได้แต่อย่าเสี่ยง
จับไปถ่ายได้เลยครับ
ครับ
ใส่เชือกได้เลยครับเดี๋ยวมันตามไป
ปุ๊บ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 
ตอนนี้หงายขึ้นได้เลย
ฝากฝากหน่อยแล้วกันนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ไปยังไงคราวนี้
อันนี้ของพี่คือพลิกขวาหงายขึ้นให้ช่องว่างผ่านแผ่นเหล็กนะครับ
โอเคแจ๋ว
อันนี้ก็
อันนี้ก็ขึ้นอย่างนี้โอ้เจ๋งขอบคุณครับ
หงายขึ้นค่ะทุกตัวก็จะทำแบบนี้เหมือนกันหมด
ไปเดิน
โอเคเดินค่ะ
นี่แหละเหตุผลที่เขาปิดท้ายนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกไม่ต้องเดินจากเชือกเราก็ได้นะ
ที่
เดินชิว
แม็กเชือก
ไปแล้วครับเด็กๆไปแล้วครับ จะมองเห็นข้างหลังผมนะฟุ๊บนะลง
ๆค่อยๆไปครับค่อยๆไป
ไม่ต้องเกรงใจครับค่อยๆเดินไปได้เลยครับ
เดินได้เลยครับผมทรงตัวดีฮะ เพราะคุณเด็ก
แม็กน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สามเอ็ดสามเอ็ด ประมาณสาม
งั้นมึงก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
เมื่อกี้พี่เขาสอนไงครับจำได้ไหมเอ่ยพ่อจำไม่ได้แล้ว
อ้าว
พ่อเก่งเว้ย
ทิ้งพ่อไว้ดิทิ้งพ่อไว้ดิ ลูกที่ดี
อ่าเป็นไง
ควรนำไปเป็นตัวอย่าง
เก่ง
มาก
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
ๆฮึบ แคลปแคลป
ครับครับครับ
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้ดิคนมันหล่อ
ชึบอย่างนี้นะครับแวบลอดช่องปุ๊บ ชึบ
มาเลยครับมา
ห้ามขยมนะครับ
ตรงนี้มันเป็นอันนี้นะ ของ ถ่ายรูปเลย
อย่างนี้นะครับ ชึบ เข้าช่องว่าง
สลิงแม่งไปเอง
จับงูจับงู ติดติดเหมือนงู ติดมึงตู
ดูท่าสลิงอยู่ด้านล่างครับ
เหรอ
พร้อมผลยังไม่ใช่โอ้ยเราไม่ใช่สลิงนี่หว่า กูก็นึกว่า
ขออนุญาตปิดคลิปตัวนี้นะครับแบตจะหมด
อืม
สุดใหม่สุด
เราจะมาทำการ
ค่อยๆเดินน้องชาย
พ่อตัวดีเลย
เฮ้ยพอสุดยอดอยู่แล้ว ลงบันไดแล้วครับขณะนี้เราจะมีการลงบันไดนะครับ มิวลงบันไดแล้วครับ
ฟ้ามันด็อกแดกด็อกแดกเลย
เดินไประหว่างทางก็มีการสไลด์เล่นๆ
ครับ ดูตามนี้นะ แล้วก็ไปนะครับ
โคตรเบื่อเลยบันไดแบบนี้
อันนี้ก็จะมีสลักให้จับ พี่มิวบอกชอบบันไดลิงแบบนี้มาก
บอกว่าโคตรเบื่อเลย
ครับอันนี้ก็จะค่อยๆตก
โอ้ย จะพอแล้วครับ โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย นี่นะ
สู้ๆครับ สู้ๆครับ
ทุกคน
ผมก็สู้ๆเหมือนกัน
ไปไม่ได้ครับ
น่าน่าน่าสงสารพ่อกู
เอ้ยทำไมสะพานมันแคบ ใจเป็นวนไป
มาแล้วครับ อย่างนี้เลยนะครับ
พอ หาที่มันเป็น
รู้สึกว่าจะมีค่ายกลตั้งแต่
พันขา
อันแรกเลยเนาะ
มันขี่มันเป็นไข้กลหนักแล้วนะ
จะมองเห็น นะ
ค่อยๆเดินไป
อย่างนี้นะครับ
โอ้ยต่อไปก็เป็นสะพาน
สลิงตัวนี้จะพยุงเราให้ลอยอยู่เหนือ
อย่างนี้นะครับ คือเราคนสุดท้ายเลยถ่ายคลิปได้แล้วก็ไม่มีใครกดดันนะครับเราไปเรื่อยๆนะครับ
แค่คิว
สองนิ้วสองนิ้ว
นิ้วกลางนิ้วกลางเอ้ย สองนิ้วสองนิ้วแม็กมาชูสองนิ้วมาชูสองนิ้ว อ๋อนึกว่าจะแบบนี้ เอ้ย ใช่ใช่ไปเอามือจับสลิงไว้ด้วยไหม
ทำไม
ความปลอดภัย
ปลอดภัยเป็นอันดับอะไร
อันดับแรกสิรู้จักบอกเซฟฟ้าไหม
จับสลิงด้วยนะครับจับสลิงสองข้างนะครับ
อ่านี่แหละเลย ผู้หญิง safety อุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเตะจะเดินไปดิ
อ่า ตัวเล็กอย่าเดินไป
ใต้คิว
<laughs> อ้าวให้พี่เข้าไปก่อนลูกเออ
เราจะได้แบบเดจาวูทีเดียว
ครับให้พี่เข้าไปก่อน
ไม่ไม่ห้ามวิ่งเขาบอกห้ามวิ่ง เพราะถ้ามึงเดจาวูคนด้านหลังมึงอย่างกูกับพ่อที่มีปัญหากับมึงแน่
ไม่วิ่งห้ามเล่นห้ามเล่นเพราะเราอยู่คนเยอะ
อืม
จะเห็นว่าโยกเยกนะครับสะพานโยกเยกครับ
ก็เป็นสะพานเชือกทำไงได้
โอ้ย
เราไม่ต้องกลัวนะฮะสะพานเชือกตรงนี้มีไม้ไว้รองรับนะฮะ อย่างมากไม้หักเชือกก็ยังอยู่ด้านล่างอีกชั้นหนึ่งนะฮะเหยียบเชือกสรุปเชือกขาดนะฮะ
อ้าว แล้ว เราก็มีสลิงเกาะอยู่นะ
แล้วก็มีสลิงเกาะไม่ต้องกลัวสรุป
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่
สลิงขาด
สลิงขาด
พี่มิวพี่มิว พี่มิวลองพูดให้มันแบบ ดูดีหน่อยลูก เออเอาดีๆลูก อันไหนที่ไม่น่าพูดก็อย่าพูด
Let's go
เข้าใจ
ครับจังหวะนี้ มีคนถึงเส้นชัยครับผมโอ้โห
อืม
ยังยังพวกเขา
ห่างกันประมาณเจ็ดวา
พวกเขาต้องโหนสลิงกันก่อนนะฮะ
ยังยังไม่ถึงถนน
<laughs>
ไหวไหมครับ
ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับไอเด็กๆสองคนนี้ยังไงมันก็ไปเล่นครับไปเรื่อยๆครับช้าๆดูพี่เขาด้วยนะลูกนะ
จับไม่ได้ ว่ามันไม่ตกก็พอ ครับแม็กดูพี่เขาอยู่
ครับ เราคือกวนเดียวกันแล้วครับไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวอะ ของที่เราจับข้างๆก็คือสลิงนะ
อ่า
ใช่เป็นสลิงหมดเลย
อ๋อเห็นว่า ไกล
สอง
เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนเบรกแตก วิ่งวิ่งเลยนะ มีคนเบรกแตก
วิ่งเลยเหรอ
เออมีพี่คนนึงเขาวิ่งอะเบรกแตก โอ้ย
มีมะละกอด้วยครับข้างทางมีมะละกอครับใครอยากกินส้มตำก็
สอยมาหน่อยสอยมาหน่อยลูกนึง
ไหนโอ้ย
ก็ ก็หาวิธีเอานะครับ
ใจหลายนะครับ
เพราะมันอยู่ไกลเกิน
เราเรามีสลิงมาทำอะไรครับใช่ครับโยน โยนโยนไปเกี่ยวมะละกอสุดท้ายโดนพี่พนักงานด้านล่าง
กูก็ว่างั้น
เดี๋ยวเสียดายพนักงานด้านล่างไม่มีนะ ตัวพูดไปแบบนี้
อ่า
ไอ้มิวสายชิวนะฮะใช่ใช่ชิวชิว
โอ้ยนี่ยาวกว่าอีก
<laughs>
ไปไหมครับ
อีกไกลครับ
เราต้องไปให้ได้ครับ
ระยะทางพิสูจน์มา
ระยะทางที่ตูดมา
ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรอไม่ต้องไอ้นี่ครับไปเรื่อยครับ พี่มิวกับพี่แม็กไม่ต้องเร่งลงช้าๆต้องไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆ
ครับ เฮ้ยตรงเนี้ยโหที่พี่เขาเรียกจะบูแล้วเบรกใส่
ไม่ต้องเร่ง
เนี่ยสุดแล้วมั้งน่าจะสุดแล้วมั้ง
ก็เออโอกาสใช่ เพราะว่าเขาขึ้นไปสูงขนาดนั้นสูง
ได้ยินเสียงเอ่อสลิงสไลด์แล้วแสดงว่าถึงพิกัดแล้วครับ ถึงพิกัดที่เราจะมีการโรยตัวนะครับ คราวนี้ต้องมาวัดดวงว่า เพราะมัน
ไปก่อน
อ่ะยังไม่ถึงอีกเหรอ
ถึงแล้วข้างหน้านั่นแหละ แต่อันนี้เขาไม่เรียกโรยตัวครับเขาเรียก zipline
เหรอ
เพราะถ้า
คนละแบบใช่ไหม
ต้องโรยจากด้านล่างลงมาอย่างนี้ไง
โอเค
จากข้างบนลงด้านล่าง ค่อยๆโรยลงมาตั้งเก้าสิบองศา
โอ้โห ขอบอก สะพานนี้มันยาวกว่าที่เดิมอีกวะ
อย่างสวยอย่างสวยเลย
ไปแล้วเสือกมันไม่ค่อยดีขึ้นเลย ว้าวมองข้างล่างนี้ทุกคน
โอ้
จะมองข้างล่างครับ
มีแต่ป่ากับดินนะ
เขาเป็นไร ทำไมเหมือนรถเบียดกระทันหันหมายถึงข้างหน้า
เขาบอกห้ามแซงหน้านะเขา
ข้างหน้าพี่
ยืนรอไงยืนรอไงลูก
ก็ใช่ไงก็ เฮ้ยเขาใส่รองเท้าแมวชูสองนิ้วเลย
ไหน
ไม่มีแมวกับแมวชูสองนิ้วเลยก็ไม่มีแมวชูสองนิ้ว
อ๋อแล้วดิ
เนี่ยพี่มิวที่พ่อบอกให้หนูใส่รองเท้าผ้าใบเป็นไง เข้าใจความรู้สึกยัง
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
จำได้ไหมตอนที่ไปหาลุงเบนน่ะ
อ่าฮะ
เออที่ไปหาน้าเบนน่ะแล้วอยากยิงบีบีกันน่ะ แล้วใส่รองเท้าแตะไปจำได้ป่ะวันแรกอ่ะ
วันวันแรกใส่ผ้าใบไปเลย
แตะหรือผ้าใบวะตอนแรกเลย
ผ้าใบแต่มึงเอาผ้าใบลงมา
ผ้าใบผ้าใบ
อืม
ผ้าใบไอ้นี่ผ้าใบที่เราใส่ไปนั้นผ้าใบนั้นเหลือง
อ่า
ไม่พี่มิวไม่ได้ใส่ผ้าใบไปวัน
ใช่วันนั้นอ่ะพี่มิวไม่ได้ใส่ผ้าใบไปเลยไม่ได้เล่น
เออ
อืม
เลยได้กลับ
แม็กใส่ผ้าใบไปแต่พี่มิวอ่ะเอาผ้าใบไปแต่ใส่รองเท้าแตะ
อืม
อืมก็คือกูพกไปสองอัน
เออ
เอาละครับ อ่ะ
อ่านี่แม็ก
อ่ะยังมีสะพานอีกอ๋ออ๋อ
พี่พี่แม็กกับพี่มิวยืนรอนะครับนะ เดี๋ยวให้พี่ก็ขึ้นไปทีละคนทีละคนก็ค่อยทยอยกันขึ้นไปลูก
เราจะโรยตัวจากชั้นบนสุด
จะมองเห็นว่าข้างบนนะครับ มีการ เริ่ม
ชั้นบนสุดจะเป็นจุดโรยตัว
จุดลอยตัว
โอ้ยมีอะไรสนุกสนุกครับแล้วครู
ความสนุกมันเริ่มแล้วเนาะ อ๋อเหี้ย
ไม่ไหวเชิญเลี้ยว ซ้ายครับ ถ้าไหวขึ้นบน
ไม่ไม่ไหวยังไงก็ต้องขึ้นเหมือนเดิมครับ แต่ขึ้นแค่ชั้นเดียวนะครับแต่ถ้าไหวชั้นสองต่อได้เลย
เออตอนตอนซื้อตั๋วพี่เขามีทางเลือกให้สองทางนะ จะเดินต่อหรือจะไหลเอา
ดูดูท่าเหมือนเขาจะเรียก
ไปแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงครับโอ้เลยครับ
ดูของแม็กเดี๋ยวก็แรง
เวลาสามสิบเจ็ดนาที
เอาอย่างนี้ให้เราดูน้องตัวเล็กข้างบนน่ะน่าสุดยอดเปล่า จะเกินร้อย
ตะลิงก็เฉียดอยู่กินนิดเดียว ฮะ เดินเดินเอาเหรอครับ มา
ตาเขาน่าจะเดิน
มาเดี๋ยวพวกเราโหนกัน
ก็เราซื้อมาคงไม่มาเดินหรอก
เฮ้ย ไปแล้วครับ
ถ้าซื้อมาแค่มาเดินนี่คงโดนแม่กันที่
ดู ดูโอ้โห โอ้โห
พ่อพ่อจะเดินเก็บวิดีโอก็แล้วแต่นะ
เฮ้ยพ่อเก่งว่าพ่อจะค่อยๆเดินเอา
อ่าแล้วแต่
พ่อเดินเหรอพ่อไม่โหนเหมือนหนูอ่ะ
เออ
พ่อต้องโหนสิคนหนูจะได้ได้ feel ไม่งั้นเอากล้องมา
เพราะว่านอกจากจะได้วิวแล้วเราน่าจะได้คำด่ามาจากแม่นะครับเงินตั้งแผงทำหล่นได้ไง
<laughs> เอ้ยพ่อชอบคำสุดท้ายว่ะเหมือนกูโดนกดดันยังไงไม่รู้
ว่าทำไมทางขึ้นเป็นชันจัง
อ้าวเพื่อหาต้นไม้ไงลูก
ถ้าทางขึ้นไม่ชันเราก็จะขึ้นต้นไม้ต้นใหญ่ไม่ได้
ต้นไม้ต้นนี้แพงสุดละ ใช่
เขาทำจุดแรกให้เป็นการผ่อนแรง
โอ้โหจะมองเห็นว่าไกลโคตร
เราอีกเรื่อง
สองที่นะครับ จากนี้ไปโน่นแล้วจากโน่นไปโน่นอีก รู้สึกว่าสองจุดครับ
รู้สึกว่ามีความหาเกิดขึ้น
เอากล้องเลย
ไปหนูหนูเดินไปเดินไปขึ้นไปไม่ต้องมายุ่ง
แต่เดี๋ยวพ่อเขาเดี๋ยวพ่อเขาตามมาถ่ายสลิงเหมือนเดิม
จะมองเห็นว่ามันสูงนะครับ สูงแล้วก็ชันไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะติดเทปนะครับ เพื่อไม่ให้ลื่นกับรองเท้านะ เป็นไปได้ก็เน้นรองเท้าผ้าใบนะครับ ไปแล้วครับ
ไอ้แม็กแม่งก็เตี้ยเกิน
ตัวเล็กโหนได้ ไปแล้วครับ ถึงโน่นแล้วครับ
ใครจะโหนก็โหน
เอ่อตัวนี้จะมีวิธีบอก
ฟังจากเสียงเมื่อกี้เรารู้สึกว่า
ครับ
รู้สึกว่าท้อแท้มาก
พร้อมลุย
ครับ
พร้อมลุยครับพร้อมลุย
รู้สึกว่าเรียว
ตอนนี้ผมก็จะ เหมือนเดิมนะครับต้อง
อย่าลืมนะยื่นขาไปข้างหน้าให้สุดนะ
ต้อง ปึ๊บก่อนนะปึ๊บ
แต่เขาสอนเราเอง
มีการสอนกันด้วยเหรอ
ชึบมาอย่างนี้ แล้วก็ มองเห็น
โอ้ แล้วต้องเก็บมันไปแล้ว
อ่ะออกซ้ายแล้วครับ
ได้ไหม
คราวนี้มาขวาครับ จับอีกฝั่งแล้วครับ ปีนขึ้นไปแล้วครับ ปีนขึ้นไปแล้วครับ ปีนขึ้นไปแล้วครับ
โอเคทีนี้ก็
อ่ะอันนี้ก็ตามพ่อแล้วครับ ปีนขึ้นตามแล้วครับผมขออนุญาต ปีนตามแล้ว ชึบ
อ๋อวนสองรอบ ไปทางเดียวกับน้องเขา
ไปทางเดียวกันน้องเขา เฮ้ย
สองครับ
อ่ะต่อครับ ชึบ ชึบ โอ้ยมีแบ่งเป็นสองทางสามทางแล้ว ชึบผมปีนขึ้นบนครับขอบคุณครับ เอ้า ทำไมแยกทางอ่ะ มีแยกทางไปหนึ่งครับ <laughs> แยกทางไปแล้วหนึ่งครับ
เอามือจับเชือกสลิงตรงนี้หน่อยนะ สลิงพลาสติก
อันนี้ก็คือ รอ
ใช่เชือกที่อยู่ตรงท้องหัว zipline ครับ
ฮึบ เอ่อรอปีนขึ้นมาเนาะ
แล้วเอาตัวพิงกับบันไดไว้แล้วมันก็ขึ้น
โอ้
สูงนะ ค่อยๆเดินลุกค่อยๆเดินช้าๆ
ไม่ไม่รู้หรอกครับ ว้าวทางขึ้นไม่ถึงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลิงก์ที่กันเลยเร็ว
ช้าๆลูกใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง อ่ะผม ให้เด็กๆเขา
ต้องพักแก้วไม่แก้วด้วยเหรอครับ
ผมให้เด็กๆเขาไอ้นี่ก่อนนะครับ
กดแม่ง พี่ลองโดดไปข้างหลังไหม
ไม่ไม่
เผื่อจะมัน
ถ้าโดดไปด้านหลังมึงจะได้ความมันจริงมึงจะอยู่อยู่ตรงกลางแล้วแม็กบอกกัน
อย่าเล่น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 อย่าดื้อ
ขึ้นมาผักหวาน
โอ้
ผมขึ้นแล้ว
นี่ไงมีสลิงตัวนี้เท่ดิ
อ๋อ
สลิงแบบยุคใหม่ยุคใหม่
ชุบ อ่าให้ฟังพี่เขานะลูกเวลาพี่เขาอธิบายให้ฟัง
แค่ฟังจากเสียงก็รู้สภาพ
แค่ฟังจากเสียงก็รู้ชะตากรรมของไอ้แม็กแล้วครับ
เอ้ยใครกรีดแพ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แม็กแม่งเถื่อนว่ะ
ใครกรีดแพ้พ่อนี่ละกรีดคนแรกเลยมึง
อีบอกไอ้แม็กไอ้โง่ไอ้กาก กระจอก
อ่ะเดี๋ยวพ่อขอขึ้นไป
นั่นน่าจะไม่ใช่คำพูดพ่อ
แป๊บนึงครับผม
อ๋อสลิงนี่
อ่าอย่างนี้
อ่ายื่นขาไปเลย
อะไรหล่นไปหัวมึงกันไหม
อย่าเล่นนะ ไปแล้วครับเปิด
แบบตรงด้านหลังให้มันพอดีหัวมึงนะ
ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
ใช่
อึ๊บอ่ะเดี๋ยวพอหยิบหมวกกันน็อกก่อน
แบตแบตเหลือเยอะไหมอ๋อพอจะไอโฟนถ่าย
ออสโมแบตหมด
ว่างั้น
ขออนุญาตใส่
เราดูพี่คนนี้เอ้าอ๋อสองต่อเลย
Come with the fruit come with the brush
หมวกก่อน
Come with the fruit ขี้ชมุนได้ขีดตรัส
สองตอกแล้วก็มาแล้วก็ออก
อ่าจับนี้
โอเค
ตรงนู้นเหรอ
อืมมันจะจับตรงนี้ อืมนั่งลงเลย
เด็กๆพร้อม
ยื่นขาไปเลยครับ
เจอกันวันที่ชาติต้องการครับ
อืม
Let's go
ไปครับผมผมพร้อมแล้วครับ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาเลย
รอก่อนครับ
ว้าวมันมีอะไรสนุกสนุกทำอ่ะ ครับผม
ครับ อ่ะต่อไปครับพี่แม็กครับ เชิญ อ่ะ
นี่ ละลิงเหมือนคอฟดิวตี้
จับตรงนี้ข้างนี้
ถ้าผมหักข้างซ้ายจากวันนี้
อ่าจับจับ
สองอันเลยไหม
ห้ามจับสลิงนะลูก
ไม่ได้แค่อันเดียว
ห้ามเอามือจับสลิงนะครับ
อ่าจับเลยอ่าห้ามเอามือจับสลิงก็แล้วกัน
ห้ามเอามือจับสลิงนะเข้าใจเราอะ
อ่านั่งลงเลยครับ
ครับ
อ่านั่งลงให้สุดๆเลย
ไม่ไม่งั้นจะได้แผล
ดึงขึ้นให้ขาไป
ถูก อืม ไปแล้วครับแม็กไปก่อนครับอ๋อนกลางขาสู้ศึก
กวนตีน จะกลางขากวนตีนชมพันไปทั่วไอ้แม็ก
ไปถึงด่านแรกครับเหลืออีกหนึ่งด่านครับ ต่อไปครับพี่มิวนะครับ ห้ามจับสลิงโอเค
รับทราบครับ ไม่งั้นเดี๋ยวได้แผลอีก
ทุกกล้อง เอาทุกอย่างมาเป็นบทเรียนให้กับตัวเอง
อ่าจับเดี๋ยวตรงนี้นั่งลงเลยครับจับสองเส้นเลยครับสองเส้นนี้เลย
สองเส้นเลยครับ
อ่า ยื่นขาไปเลย
ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
ครับผม ผมต้องยังไงต่อครับนี่
เดี๋ยวตามนี้
ครับ ชึบ ครับ
จับข้างเดียว
ได้เนาะ
อ่าครับ
ก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหม
จับเอ่อจับเฉพาะสีส้มนะครับห้าม
ครับ
นิ้วโป้งอย่าให้โดนสลิงอ่าแบบนั้นครับ
โอเคครับ
อ่านั่งลงเลยครับ
อึ๊บ
อ่ายื่นขาไปเลยครับ
ครับไปแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ถือไปด้วยใช่ไหมครับ อ๋อฝั่งนี้นี่มาหรืออีกนึงโอเคขอบคุณครับ ยืนข้างบน
ให้จับนี้
ครับผมจับเหมือนเดิมนะครับ
นั่งลง
นั่งรอไปแล้วครับ
ไม่แรงเลยพ่อไม่แรงเลย
น้ำหนักไม่ดีไง
ถอดหมวกเลยนะครับ
ครับ
โอเค
จึ๊บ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 ถอดหมวก
โอ้ zipline สนุกดี
ทำไมแม่เขาไม่เล่นวะกรีด
ตอนนี้ครับผม
ครั้งหน้ามีอีกครั้งหน้ามีอีก
กรีดคอแตกกูบอกเลย
โอเค
ถอดเสื้อด้านบนเลย
แม่เล่น
ขอบคุณครับ
ครับผม
มาแล้วมาแล้วมาของแถมหนึ่งคนนะครับ
ตำรวจปะเนี่ย
โอ้
อันนี้ของพี่เขา
ครับผมพี่ครับ เดี๋ยวพี่ปล่อยลงนะครับผม
ลงได้เลยใช่ไหมครับปุ๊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 บ
ครับปล่อยเลยครับ ค่อยๆออกมันจะเหมือน
มามาแบบทหารนะฮะ
มันจะเหมือนรองเท้าครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะไปล้างมือน้ำล้างมืออยู่สวัสดีครับผมน้ำล้างมือ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
อยู่นี่
ครับผม ไปทำภารกิจเดินกลับไปหาเจ๊นะฮะ
อ่ะใครจะล้างมือล้างมือครับ
มีเหรอ
มีเหรอ
นั่งไงอ่างล้างมือลูกพี่เขาชี้อยู่อ่ะ เดินไป เออสนุกครับ
ออฟซิตี้เขาถึงล่างแล้ว
เขาเรียกอะไรครับ zipline
zipline ครับ zipline
โอเค
เขาเรียก อะไร
อืม
ห้าลายของเมือง
อ้าว เอาอีกสักรอบไหมครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ